ซีหนึ่ง take หนึ่งวิเคราะห์ฮานอยวันนี้วันจันทร์ งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ไม่ว่าจะเป็นฮานอยธรรมดา ฮานอย VIP ฮานอยพิเศษ รวมไปถึงลาวสตาร์ Action <laughs> โอ้ยหัวเราะจนไม่ไหวแล้วฮะเจ็บอกมัน <laughs> ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันด้วยนะครับเริ่มต้นคลิปกันแบบหัวเราะเฮฮาสนุกสนานเพื่อที่สำคัญนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกท่านนะช่วงนี้ก็กรดไหลย้อน <laughs> กำเริบหรือเปล่าฮะเจ็บอก อ่าก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันด้วยนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะฮะสวัสดีวันจันทร์นะครับวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะฮะก็พูดไปติดขัดไป <laughs> อ่ะสวัสดียามเช้านะครับอ่าพี่ๆทุกท่านอยู่จังหวัดไหนกันบ้างอ่ะ เอ่อทำอะไรกันอยู่นะฮะ ก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันทั่วหน้าเลยนะครับไปไหนอย่าลืมสวมแมสล้างมือกันบ่อยๆนะฮะท่านผู้ชมอ่าเราจะได้แบบเอ่อไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคไวรัสอะไรก็จะเข้ามาสู่ร่างกายเราก็ยากขึ้นนะฮะล้างมือกันบ่อยๆสวมแมสตลอดนะฮะทำงานก็เอ่อ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับก็งดเที่ยวนะฮะท่านใดทุกวันนี้ พาครอบครัวไปเที่ยวอย่างผมนะฮะก็มีแผนไว้พี่ๆหลายๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นช่วงสงกรานต์ช่วงอะไรก็ถามผมว่าพาครอบครัวไปเที่ยวไหนนะฮะ คือผมบอกเลยว่าอยู่แต่บ้านครับแล้วก็มีทำงานฮะอย่างที่บอกครับถ้าไม่ทำงานก็อดตาย <laughs> เราก็ต้องทำงานกันสู้ต่อไปนะฮะขอเป็นกำลังใจกำลังใจให้กับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับให้สู้กันต่อไปนะครับผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะฮะวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะฮะท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากกดติดตามกันไว้ครับช่อง BA นักวิเคราะห์ตัวเลขจ้ะ ท่านใดนะครับอยากเห็นวิดีโอของกระผมก่อนใครกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับยิ่งพูดลิ้นยิ่งพันกันแล้ว <laughs> โอเคนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เริ่มต้นกันที่ลาวสตาร์ก่อนเลยนะฮะลาวสตาร์ออกอะไรเอ่ยครับ สองแปดหนึ่งนะฮะสี่หกนะออกรอบเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะจ๊ะ อ่ะ ลาวสตาร์ออกสองแปดหนึ่งสี่หกนะฮะ สองแปดหนึ่ง ก็คือว่าสองเนี่ยมาวิ่ง มาวิ่งฮะ นะก็ได้มาแค่วิ่งอย่างเดียว <laughs> อ่าก็คือสี่ไม่เกี่ยวสี่มันล่างฮะ อ่าโอเคนะฮะท่านผู้ชมก็คือว่ามาวิ่งสองสำหรับข้อมูลลาวสตาร์นะจ๊ะ มาครับต่อมานะฮะเป็น ฮานอยอะไรเอ่ย ฮานอย VIP ครับเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งสามนะฮะ เจ็ดศู เก้าหนึ่งสาม ก็คือว่ามาเก้าศูนย์เน้นเลยนะมาวิ่งรูทนะฮะอ่าวิ่งรูทเก้าวิ่งรูทศูนย์นะ อ่าวิ่งรูทศูนย์ถ้าใครลากสองตัวนี้ลากเก้าศูนย์ก็เข้าสามตัวโตนะฮะแต่ถ้าบางคนไม่ลากก็มาอยู่แล้ว เสียดายน่าจะออกห้าเก้าศูนย์แต่ไปออกเจ็ดเก้าศูนย์ซะ <laughs> ชุดต่อมาเป็นฮานอยปกติ ฮานอยปกติเนี่ยผมพลาดนะหรือผมเบอร์ผมละเมอหรือเปล่า สองเจ็ดแปดห้าสองครับฮานอยปกติเนี่ยเสียดายมาก ฮานอยปกติเนี่ย เอ่อ จริงๆผมน่าจะเขียนจะเป็นเจ็ดแปดนะคือมาเดี๋ยวมาวิ่งรูทห้าก่อนฮะ อ่ะมาวิ่งรูทห้าเนี่ยตรงเนี้ยมันหกเจ็ดอ่ะมันมีอยู่แล้วหรือว่าผมอาจจะเขียนเจ็ดแปดหรือเปล่าหรือผมอาจจะเบอร์ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยเนาะ อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็อย่างน้อยมาวิ่งรูทให้ห้าเม็ดเดียวก็ยังดีนะครับ ต่อมาฮะเป็น เอ่อฮานอยพิเศษนะฮะ เก้าสามห้าแปดสองอ่าจากการวิเคราะห์นะครับเก้าสามห้าแปดสองใช่ไหม เก้าสามห้าให้เจ็ดเนี่ยไม่มานะฮะแต่ก็มาตัวกันไว้ไว้ แปดสองตรงๆเนาะอ่า นี่ครับก็ยังดีนะฮะอ่ะยังดีนะครับสำหรับฮานอยพิเศษมาเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้กันเลยนะฮะ ก็เริ่มต้นกันที่ฮานอยพิเศษกันเลยดีกว่าครับ เก้าสามห้าแปดสองนะฮะ เก้าสามห้าแปดสองจากการวิเคราะห์เนี่ยให้แปดสองมาตรงๆเนาะ อ่ายี่สิบหกเมษายนครับ สองห้าหกสี่ฮะ ฮานอยพิเศษครับ ออกรอบเวลาอะไรเอ่ยห้าโมงครึ่ง จากการวิเคราะห์อ่ะขอตามกันต่อนะฮะเจ็ดครับ ชุดแรกฮะเจ็ดสาม เจ็ดแปดปิดท้ายด้วยเจ็ดหกนะฮะ แปดศูนย์ แปดเก้าปิดท้ายด้วย แปดสามครับนะฮะนี่ฮะ แล้วก็ เจ็ดห้า จบด้วยที่เจ็ดเก้านะฮะเรามาดูสามตัวกันครับ สี่เจ็ดสามนะฮะ สี่เจ็ดแปดปิดท้ายด้วยสี่เจ็ดหกนะครับ หลักร้อยเนี่ยให้สี่นะฮะตัวเด่นเนี่ยให้เจ็ด การวิเคราะห์นะครับฮานอยพิเศษจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะชุดแรกผ่านไปนะจ๊ะ เรามาดูกันชุดที่สองคือฮานอยปกตินะฮะ สองเจ็ดแปดห้าสองครับสองเจ็ดแปด ห้าสองจากการวิเคราะห์เนี่ย ให้ห้ามาวิ่งรูทห้าไปแล้วนะฮะ วันที่เท่าไหร่เอ่ยยี่สิบหกเมษายนวันจันทร์นะฮะ สองห้าหกสี่ครับ ฮานอยปกตินะจ๊ะ ออกรอบเวลาหกโมงครึ่งเหมือนเดิมนะครับ จากการวิเคราะห์ฮานอยผมคิดว่า แปดครับอ่ะ ชุดแรกครับแปดเก้า แปดสอง แปดห้าครับ แปดสี่ แปดศูนย์ แปดหกครับ แล้วก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามนะฮะนี่นะครับสามตัวมีอะไรกันบ้างครับ สี่แปดเก้า สี่แปดสอง สี่แปดห้าครับ หลักร้อยเนี่ยให้สี่ตัวเด่นให้แปดนะครับการวิเคราะห์ฮานอยปกติจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูชุดไหนกันต่อครับ ก็คือว่าเป็นฮานอย VIP นะฮะ เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งสาม เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งสามจากการวิเคราะห์ให้เก้ากับศูนย์นะฮะ มาเก้าศูนย์เน้นๆกันเลย วันที่ยี่สิบหกเมษายน สองห้าหกสี่ครับ ฮานอย VIP นะฮะจากการวิเคราะห์ VIP ผมคิดว่าหนึ่งแล้วก็สองฮะ อ่ะชุดแรกหนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ครับ สองสี่ สองสาม สองแปดครับ ปิดท้ายด้วยหนึ่งห้า สองหกครับสามตัวนะฮะ สี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งศูนย์ครับหลักร้อยให้ สี่ตัวเด่นให้หนึ่งนะฮะการวิเคราะห์ฮานอย VIP จบลงไปแล้วนะครับ ออกรอบเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะจ๊ะสำหรับ VIP มาครับเรามาดูชุดสุดท้ายกันเลยนะฮะเป็น ลาวสตาร์ครับ สองแปดหนึ่งสี่หกครับผลออกสองแปดหนึ่ง สี่หกอ่ะมาวิ่งสองฮะ ยี่สิบหกเมษายน สองห้าหกสี่ครับ ลาวสตาร์นะฮะ ออกรอบเวลาอะไรเอ่ย สิบห้าสี่ห้าครับ จากการวิเคราะห์ลาวสตาร์ผมคิดว่าเก้า แล้วก็ศูนย์นะฮะอ่ะชุดแรก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปดครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์หกครับ แล้วก็เก้าสอง ศูนย์หนึ่งครับสามตัวนะฮะ ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าหนึ่งปิดท้ายด้วยห้าเก้าแปดครับ หลักร้อยให้ห้าตัวเด่นให้เก้านะฮะ การวิเคราะห์วันนี้จบลงแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันเช่นเคยนะครับพี่ๆทุกท่านนะฮะ